สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอสำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้มงคลแล้วก็ว่านโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้ที่บ้านมีแต่โชคลาภค่ะ ไม้มงคลที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือว่านค้างคาวดำค่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังวนเวียนอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ เพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่หลงไหลในกลิ่นและรสชาติของกาแฟค่ะ ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่ร้านนะคะจะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่หายากด้วยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะ แต่จะบอกว่าที่ร้านนี้เนี่ยต้นไม้เขาสวยจริงๆค่ะ อาหารก็อร่อย กาแฟก็อร่อย เบเกอรี่ก็อร่อยค่ะ แล้วก็มาสะดุดตากับว่านค้างคาวดำที่อยู่ในคลิปนี้แหละค่ะ ก็เลยอดใจไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรามีว่านค้างคาวดำปลูกไว้ที่บ้านมีแต่โชคลาภมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่านค้างคาวจะมีหลายชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนรภูสีไทย มังกรดำ ว่านนางครวน ว่านพังพร แล้วก็ว่านหัวลาค่ะ และจากที่เคยเห็นนะคะ ว่านค้างคาวจะมีหลายสีด้วยนะคะ จะมีทั้งค้างคาวดำ ค้างคาวขาว แล้วก็ค้างคาวเขียวค่ะ ตามความเชื่อนะคะ ว่านค้างคาว อานุภาพจะไปในทางเมตตามหานิยม เกิดสิริมงคล เมตตา เอ็นดู รักใคร่ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือน และสำนักงานร้านค้าต่างๆค่ะ และตามความเชื่อของคนจีนนะคะ ค้างคาวเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความมีอายุยืนค่ะ และยังเป็นสัตว์แห่งโชคลาภด้วย ชาวไทยโบราณบางกลุ่มเชื่อว่าว่านค้างคาวนี้คือว่านพังพร ที่สามารถส่งเสียงร้องได้เหมือนเสียงนกในคืน สิบห้า ค่ำค่ะ เมื่อใครได้ยินเสียงร้องนี้ให้ถือว่าเป็นลางร้ายค่ะ บอกให้เจ้าของว่านระมัดระวังตัว เพราะจะมีเคราะห์ร้าย ต้องรีบไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ความเชื่อเรื่องนี้ท่านนักเลงว่านรุ่นผู้เฒ่าในภาคใต้หลายจังหวัดที่เชื่อกันว่า ว่านค้างคาวหรือว่านพังพรต้นนี้ร้องได้อยู่ค่ะ และว่านค้างคาวนะคะยังเป็นว่านในทางยาอายุวัฒนะชั้นเลิศด้วยนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพละกำลัง โดยที่นำหัวหรือว่าเง่าของว่านค้างคาวค่ะ มาต้มหรือนำมาดองสุราดื่ม แก้โรคความดันต่ำ บำรุงกำลังทางเพศ จึงเป็นที่มาอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า ว่านนางครวน สำหรับท่านที่ชอบดื่มชานะคะ หัวของว่านค่ะ นำมาฝานบางๆ ตากแห้ง ชงเป็นชาดื่มเป็นประจำ ช่วยบำรุงกำลัง ทำให้ไม่ง่วงด้วยค่ะ และถ้าหากมีอาการเม็ดผื่นคันขึ้นตามร่างกายนะคะ ก็ให้ใช้ทั้งต้นเลยค่ะ นำมาต้ม อาบ แก้เม็ดผื่นคันตามร่างกายค่ะ ว่านค้างคาวถือว่าเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีค่ะ ชอบแสงแดดลำไรถึงครึ่งวัน รดน้ำได้ทั้งเช้าและเย็น ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อหรือเหง้า หรือจะเพาะเมล็ดก็ได้ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่านค้างคาวขึ้นได้กับดินทุกชนิดค่ะ เพียงมีดินอยู่ชนิดหนึ่งที่ว่านค้างคาวไม่ชอบก็คือดินเหนียวค่ะ ดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกว่านมากที่สุดก็คือดินร่วนปนทรายที่มีคุณสมบัติในการระบายน้ำพร้อมทั้งอากาศที่สามารถถ่ายเทได้ดีค่ะ การวางเศษอิฐเศษกระเบื้องที่ก้นกระถางก็จะช่วยให้ดินสามารถระบายน้ำได้ดีและมีอากาศถ่ายเทหลังจากที่เราผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำหัวของว่านหรือว่าลำต้นค่ะ มาปลูกไว้ในกระถางโดยกลบดินไม่ต้องมิดหัวนะคะ หลังจากนั้นก็กดดินไม่ต้องแน่นค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ว่านค้างคาวจะพบที่อินเดีย ศรีลังกา บังคลาเทศ จีน พม่า ลาว เวียดนาม และคาบสมุทรมาลายูค่ะ สำหรับในประเทศไทยเรานะคะ จะพบได้ทุกภาคเลยค่ะ ขึ้นตามป่าดิบแล้ง และป่าดิบชื้น ความสูงถึง หนึ่งพัน เมตรค่ะ สำหรับดอกของว่านค้างคาวนะคะ จะเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่บานนานมากเลยค่ะ เพราะว่าจะบานในช่วงเวลากลางคืน แล้วก็จะบานช้ามากเลย เมื่อใกล้รุ่งนะคะ เขาจะชะงักการบานไว้ เขาเรียกว่าจนกว่าจะบานเต็มที่จนครบขบวนการของการบานค่ะ ต้องใช้เวลาหนึ่งดอกเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ คืนเลยค่ะ เพราะดอกของว่านค้างคาวนะคะ จะบานได้ทีละนิดเดียวค่ะ เหมือนค้างคาวที่ใกล้รุ่งต้องกลับรังนอน ลักษณะการพักนอนของดอกค้างคาวนะคะ จะพักนอนทันทีเมื่อใกล้รุ่งค่ะ ปล่อยให้ดอกและเกสรที่ยาวเฟื้อยงุ้มสู่ดิน เหมือนการพักนอนของค้างคาวดอกไม้ที่ห้อยหัวลงสู่ดินค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของว่านค้างคาว ปลูกไว้ที่บ้านมีแต่โชคลาภที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับว่านแล้วก็ไม้มงคลแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ